สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว GPX Legend 250 Twin ครับผม คันนี้เดิมๆเลยนะฮะ สวยๆเลย เครื่องเดิมๆ แน่นๆ น็อตเดิมๆเลยฮะ คันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ 2 สูบ ยางใช้ได้อีกยาวครับผม คันนี้ไฟหน้าเป็น LED ฮะ สวยๆเลยสีดำสนิท คันนี้มีร่องรอยการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะครับ เรามาดูเครื่องฝั่งนี้กันนะฮะ เครื่องแน่นๆ สวยๆเลยฮะ เงาๆ คันนี้ไฟท้ายแต่ง U นะฮะ เรามาดูเรือนไมล์กันเลย ไมล์น้อยมากครับ อยู่ที่ 13,000 โลเท่านั้นเอง มาฟังเสียงท่อกันเลยฮะ โอ้เสียงท่อเพราะๆนุ่มๆเลยครับผม คันนี้เสนอขายอยู่ที่ 38,900 บาทครับผม ใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อ Line แอดด้านบนและเบอร์โทรได้เลยครับผม